สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่กับเรานะครับในช่อง
นายแซมสันขวัญเมืองครับ แล้วก็ในช่อง
ครอบครัวตัวกลมครอบครัวช้างนะคะ
ครอบครัวตัวกลมครับ
วันนี้อีกแล้ววันนี้พลายสอนจะพาเราเดินทางไปไหนคะวันนี้
วันนี้จะไปตัดกางเกงครับ
ค่ะ
นี่ตัดกางเกงอ่าจองกระเบนครับ จองกระเบน
เรียกว่าไปตัดกางเกงออก
ตัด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 ใหม่ครับนี่เตรียมไปแล้วครับนี่
อ๋อ
มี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 อะไรนะครับ
อุปกรณ์ของเรา
มีอะไรนะ มีผ้าไหม
โอ้วันนี้เอาผ้าไหมด้วย
ผ้าไหมมาตัดนะครับ วันนี้ผ้าไหมมาตัด
ไอ้ ไอ้ที่ที่มีอยู่มันยังไม่พอใช่ไหมคะ
ทุกวันนี้ใส่แต่แบบนี้ครับ
ทุกวันนี้กางเกงยีนกางเกงทหารคือ
ก็ใส่แต่เวลาไปไกลๆครับ
อ่า ในช่วงนี้ทุกวันนี้คือพลายสอนก็จะอยู่แต่เนี่ยค่ะ จงกระเบนอย่างเดียวเลย ก็เลยอ่ะไหนๆก็มาแนวนี้แล้วใช่ไหม
ครับ
ก็เลยเอามาตัดเพิ่มนะคะ
เสื้อก็เสื้อแนวนี้แล้ว
เออ เอาเสื้อพอดีวันนี้ก็เราไปส่งเสื้อด้วยค่ะนี่ อันนี้ก็คือแขนกุดรุ่นใหม่นะคะ สีขาว ใช้ไรกว่าเก่าใส่แล้วดู
หล่อครับ
<laughs> แล้วคนอื่นใส่ล่ะ
เท่ครับ
อืม
คนอื่นก็อาจจะใส่ดูแล้วหล่อแต่ผมใส่แล้วดูเท่
ดู ดูหล่อกว่านี้อีกก็ได้ บางทีเนาะ
ครับผม เพราะว่าเรามันเป็นแค่แม่พิมพ์นะครับ
อืม <laughs> แม่พิมพ์ก็เป็นครูสิทั้งนั้นนะ
ครูอะเนาะก็คนออกแบบเนาะ
อ๋อ อ่า แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปจัดส่งเสื้อด้วยนะคะที่ เอฟ ซี สั่งมานะคะ เป็นแขนกุดแบบนี้เลยค่ะนี่ แบบที่จานหยองใส่นะคะ เนี่ยก็กำลังเดินทางไป ที่บ้านช่างนะคะ แม่ควานก็จะตัดอันนั้นเหมือนกันนะมาหมดแล้วใช่ไหม
ไม่รู้
เจ้าผ้าถุงนะคะ ที่เรา เอฟมา <laughs> ไม่ใช่ เอฟมาที่เราซื้อมาเนาะ จากสุรินทร์วันนั้นนะคะ เป็นตัดเป็น ผ้าถุงสำเร็จด้วยนะคะ อ๋อไปดูช่าง
เราจะเราจะจะมีน้ำท่วมบ้านช่างหรือเปล่า
เออ บ้านช่างเนี่ยน้ำจะท่วมหรือเปล่ารอลุ้นกันนะคะ อาจจะไม่ท่วมหรอกบ้านนั้นเขาอยู่โคก
บนโนนเหรอ
เออก็อยู่เนิน เขาไม่ท่วมหรอก เดี๋ยวเราแวะ ส่งเสื้อแป๊บหนึ่งนะคะ โอ้ดูอะเส้นทางไปที่ไหนก็ต้อง เจอแต่แบบนี้ค่ะ เจอน้ำท่วม เว้นแต่บ้านไหนจะหนักไม่หนักเนาะ
ครับ
บ้านไหนที่อยู่ติดแม่น้ำมูลนี่ก็ จะหนักหน่อย ติดลุ่มแม่น้ำนะคะ ที่ไม่มีแบบ เรียกอะไรนะผนัง ที่สูงสูงหน่อย อืม แต่ไม่รู้ว่าช่างเนี่ยงานเขาจะเยอะหรือเปล่าถ้างานเยอะน้องก็ต้องรอยาวรอนานหน่อยนะคะ
โอ้ยช่างช่วงนี้ไม่มีงานหรอก
ใช่ป่ะ อ่ะ
เออเพราะว่าไม่มีงานช่วงเข้าพรรษา
เดี๋ยวแวะส่งของแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวไปที่บ้านช่างกันเลยค่ะตอนนี้เราก็มาถึงหมู่บ้าน อ่าช่างตัดผ้าของเราแล้วนะคะ ลุ้นกันว่าเขาจะอยู่บ้านหรือเปล่าเพราะว่าเราไม่ได้โทรนัด <laughs> ปกติเราจะโทรมาถามเขาก่อนว่า
อยู่บ้านบ่
อยู่บ้านบอ คือเราไม่ได้มานานแล้วนะไม่ได้ตัดนานแล้ว หลังจากที่เข้าพรรษา
โอ้
อะไร เก้าวันที่ทู
ของเก่า
รถของเก่า
ของเก่า นี่ของเขาบ่เนาะ อ่ะลงไป
เดี๋ยวก่อนนะคะ มาถึงแล้วนะครับมาถึงมาถึงก็เฝ้าเฝ้าเลย
เฝ้าเฝ้าเฝ้า
เฝ้าก็ไปสันตัวเนาะ
เออเฝ้ากับกลับตัวเนาะใหญ่
แม่น
เฝ้ากับกลับตัวมาเสือ
เฝ้าก็ลุกขึ้นสันตัว
เฝ้าเฝ้า
อืม
เฮ็ดจั่งใด
จองกระเบนหมดเลยของผม
จงกระเบน
อืม
อืมเอาเอามาหลายผดคน
ก็ว่า นี่แบบมันตัวนี้
เอารุ่นเอารุ่นนี้เอาขนาดนี้
นี่แบบมัน
จ้ะ
เบาไง
ก็ว่าลูกไส้ก็ใส่ได้น้ำพอได้นะ
เออใส่น้ำกัน
อืมตัวนี้แบบด้วยตัวนี้
พ่อกับลูก
จ้ะ
อันนี้เป็นผ้าไหมสลงไหมนี่
ทำไม
นี่ได้ได้สองอันบ่นี่มันเป็นสองผืน
สองคืนก็ได้ได้
แต่ว่ามันมันเย็บอะไร
พื้นละอันอยู่ว่ะ เขาก็เลาะ
เป็นหยังดอก
ก็ตัดขาดหมดแล้ว
สมัยนี้ใส่ก้าวอยู่บ่
อัดกาวว่าพาไหม
หืม
อัดถ้าก้าวบ่หรือบ่ต้องอัด
โอ้แบบแอปมันดอกห้องไว้ขี้ยางซื้อดอก
คันอัดมันก็สิแข็งเนาะแม่นบ่
อืมอืม ถ้าอัดมันก็อยู่
เออมันบ่อยู่มันบ่มันบ่ผิวไหม
อืม บ่อัดก็ได้
ต้องอัดดอกก็ใส่ธรรมดานี่นะ
นี่พลายสอนเอาผ้าผ้าผ้าสโลงไหมนะคะนี้
ฮะ อันนี้สองอัน
ที่เคยใส่แล้วหนึ่งแต่ก่อนก็จะนุ่งแบบนี้ทุกวันนี้ เอามาตัดเป็น
อันนี้ อันนี้เฮ็ดจักอันก็ได้ให้มันได้หมดนี่นะนี่
อืมได้จักอันก็เอา
เนาะ อ่า
แต่มันผืนใหญ่อะนี่
อันนี้ก็
อันนี้ไหมนี่นี่ไหม
อันนี้ไหมคือกันเด้อนี่นี่ไหมนี่นี่นี่ไหมอ่ะไหม
ไหม
อืม
โอ้มาตัดเลนหมด
โอ้ย
ตัดเลนตัดเลนจะได้
เราว่าตัดขาดหมด
ตัดใส่อยู่เนาะอ่าอันนี้ได้จักอันก็สร้าง
ตัดขาดหมดแล้วบัดนี้
มันสี่เม็ดแล้วน่ะ
ได้สองอัน
แต่สามบ่หรือสองสอง
บ่สอง
อ่ะอันนี้ก็คือกันนะ
นี่ก็สอง
ไอ้กันว่าเฮ็ดจังซี่นี่ได้บ่นี่
เฮ็ดจังหยังเฮ็ดจังซี่
นี่นี่
คนเฮ็ดจังสิ
คือคือพานี่
เฮ็ดอัน
โอ้ สามเหลี่ยมนั่นบ่
เฮ้เนี่ยเจ้าก็แกะให้เขาออกเบิ่งว่าเพิ่นสิไว้มัดหัวเพิ่นแบบนี้นี่
เป็นสามเหลี่ยม เอาไว้มัดหัวซื่อๆ
นี่จังซี่นะแม่
มัดหัวซื่อๆเฮ็ดจังใดก็ได้ตัว
หมอแม่นได้นี่
นี่เขามีตัวอย่างนี่นี่
นี่
นี่นะ
พี่จะเฮ็ดจะได้
เนาะ
เอาเบิ่งโอ้ยมันบ่เท่เด้
สร้าง
อืมสร้างก็บอกคือเนาะ
สร้างปวดหัวเลย
เอาให้เบิ่งก่อนนะให้เบิ่งพาวันนี้ใส่ได้บ่
สร้างปวดหัวเลย อันหนึ่งต่ออันนี่ใส่ได้บ่
มันใส่ได้บ่
ได้อยู่เนาะ
มันก็เพื่อตัดเพื่อหยังนำน่ะเนาะ
ไอ้แต่แหลกอะไรบอกเขา
อันนี้เขาตัดมาแล้วเนาะ
เขาไม่ได้เขาก็แต่ง
ปะเอา
เออ บ่ได้ก็เอาหมู่นี้ใส่ก็ได้ปะ เจ้าสิให้ข่อยเอาไว้บ่นี่
อืม
ก็เอาไว้ตัวเพื่อเป็นแบบ
เนาะ
อืม
เอาเที่ยวข่อยเบิ่งบ่
อืม
อย่ามัน
เพิ่น
ออกข่อยต้องเอาไว้
บ่ฮู้เนาะ
เออ
เดี๋ยวมาดูงานช่างเขาหลายมันบ่งานซุมื้อ
อืม
บ่
ว่างานบ่หลายได้ช่วงนี้คือหลาน
บ่หลายดอก
ของของบ้านนั่นนะ
เพราะว่าไม่ไม่มันจะออกพรรษาแล้วเด้เนาะ
อืม
นี่นี่มาดูค่ะ เสื้อชาวกวยเขานะคะนี่
ข้าวตะลงเนี่ยข้าวอะไรยังอยู่ยังอยู่ข้าวอยู่
อันนี้ไหมบ่นี่ บ่แม่นดอกเนาะบ่แม่นไหมดอกนี่
บ่บ่แม่นไหม ผ้าสโลงเอามือใดโอ้กางเกง
เอ้ยมือไหนก็โทรไปโหลดอยากได้แล้วล่ะ
นี่โอ้โหนี่นี่นี่
อยากได้ดูนี่
แต่ว่าโทรไปจริงไปก็อยากได้อยู่นี่นะ
เป็นร้านตัดอันนี้เป็นเสื้อชาวกวยนะคะ
เนาะ
นี่เสื้อชาวกวย
นั่นใหญ่เนาะ
แม่นอยู่
เออ
สวยสวย
คนอยากได้ก็อยากได้เดี๋ยวนี้นะ
เออคน
โอ้เขามาตัดหมดบ้านเลยตินี่
เออเอาไปแน่แล้ว
ติปฏิโท
อืม
เขา
ก็บ่หมดดอกคนใดอยากได้เขาก็เอามาตัดประมาณ
เขาเส เขาตัดคือกันเลยเนาะ เบิ่งว่านี่
ประมาณยี่สิบกว่าโต้แหละ
ปฏิโทนี่ชาวกวย
เบิ่งไว้บ้านมันว่าตัวนั้นมันใส่ได้ไง
อืมเดี๋ยวเอาไว้เลยได้
เอาไว้ตัว
เอาไว้ตัวเนาะเอาไว้เป็นแบบอย่าง
อันนั้นเด้
อันนี้มาเหยียบกันซื้อๆนี่
โอ้อันนี้ให้เขาเย็บให้เลยนี่
เหยียบ
กันดุย
กันหลุย
เออ
โค้งซื่อๆโค้งริม
เนี่ย มีสองผืนนะ
เห็นใหญ่ตัวนี้
ใหญ่ตัว
ผืนใหญ่
เอาไว้เฮ็ดจ้องกับเบนนุ่ง
อันนี้เป็นแมนเอาไว้เอาไว้ขึ้น
อืม
อหย่างนะเขาเอิ้นหยังขึ้นเส้นประกำ
มันเป็นประกำ
เขาเอิ้นผ้าอหย่างนะกระเนียวกระเนียว
กระเนียว
กระเหนียว
พอเราจะมาเย็บกันรุ่ยไว้นะคะ
เอาแบบมาได้นี่เดี๋ยวแบบหายเลยนี่
เออ
เขาจะไปซักมานำได้นี่นี่กินน้ำ
เห็นบ่
มันบ่หายดอก
เห็นแล้วเนาะก็นั่งสร้างมาเนาะติดขี่ติดเงียวสร้างเนาะ
เดี๋ยวเวลา เวลาเฮ็ดบ่หันใจก็ได้
เออ
มันเหม็นเขาก็โยนทิ่มตัวนั้นแล้ว
เออ
อุ้ยที่บันไดมันไม่แบบ
คือตาคนน่ะมันเศร้าเหม็นดอก
เออ
อยาก
สร้างคิดหนักเลย ว่าบ่ได้ซักมา
ไม่ซักมากว่ากันว่ามันตัวอื่นมันสีใหญ่ๆนะตัวนี้มันเหมาะกับหมู่เขา
อืม
ก็เลยใส่เมื่อวานแล้วก็มัน
เออมันบ่พอเหม็นดอก
อืมเน้นอยู่ขี้สร้างนี่
เหม็นคิ้วสั่งดิ
นี่อันนี้เป็นกระเนียวของเราจะให้
อืม
มันคืองามถึงว่า
ช่างมาเย็บ งามเนาะ
ฮะ
เหลื่อมเนาะ
เลื่อมดี
เดี๋ยวเงียบๆอยู่นั่น
เหลื่อม
แล้วเขาอันนั้นอาบน้ำยามามันก็นิ่ม
อืม โค้งไว้เลยค่ะมันโค้งมันดุยเลย บ่ต้องเป็นตรงโค้งซื่อ
เออพวกซื้อ
เพราะว่าเขาต้องใส่ หมุนเอานะตัวนี้
อันนี้ข้างบนนั่น อืมช่างบรรเลงให้นะครับ ช่วงนี้ช่างงานเยอะมาก เราก็
จักมือแล้วนี่คิดว่าให้ตัดนี่
คนนะ <laughs> นับมือเลย
มือเดียวสองมือ
คนข่าวเนาะก็นับมือไว้
อ้าวก็
ถ้าเฮ็ด
ที่เนาะ
คนฝ่าวเนาะก็ใส่คนฝ่าวบ่เนาะ
ถ้าเฮ็ดแล้วบ่เฮ็ดก็บ่แล้ว
เออ เออคำบ่เฮ็ดกับบ่แล้ว
นั่น ถูกต้องอยู่
คันอยากได้อยากได้ไวก็ต้องฟ้าวแมันบ่จันหยอง
แม่น ฝ่าวแล้วมื้ออื่นสิโทรมาถามเด้อได้แล้วไป
อืม
<laughs> ตายสากเลยบ่ได้นอนแท้
อืมบ่ได้นอนแท้
มันสิจักโตมันน่ะน่ะ
มีเบอร์บ่
ม
โทรมาถาม
ี
มีหั่นเนาะ
อือฮึ
ข่อยบ่มีแล้ว
หรือว่าเปลี่ยนเบอร์แล้ว
มีเบอร์เก่าแหละ
เออ
แต่ข่อยบ่มีเบอร์เจ้าแล้ว มันอยู่มันเขียนไว้มันก็หาย
มีแต่เจ้าเออ แต่เจ้า
ข่อยเขียนไว้อยู่สมุดมันก็จะไปอยู่ทางใดแหละ
นี่อันนี้คือเสร็จแล้วบ่
เสร็จแล้ว
กันยอมาโชว์สิเย็บเย็บเรา
นี่แหละตัวนี้
สีใดก็ได้ดอกได้โป่งซื่อๆได้กันลุยซื่อๆเนาะ
กันลุยไว้นะคะ แมน กันมันลุยเฉยๆนะคะนี่
ไม่ได้ว่ากันนี่
ไปกันยังมองนั้น
มันเต็มมันวะ นั่นมันนี้บริตัดอ่อก
นี โอ้เรือมิลีแล้วนี่
อืม
รถกระเทคนกระเทอะ
เห็นไหมรถกะทิคนกะทิแล้วนะคะ
<laughs>
ดูแล่นไปบอกได้บ่มีไผว่าบ่แนมมาคันนี้
เพราะว่าขั้นนั้นเจ้ามาทาสีไหม
โอ้ก็ยืดทางหน้าเขาก็แนมอยู่แล้วเนาะ
เออ ขนาดคนไปหมองใดคนก็แนมเบิ่งว่าย่าง
บ่แม่นบ่แม่นขั้นสีขาวตัวนั้นมันบ่
บ่
ขนาดเป็นรถสปอร์ต
คือว่าเอาตัวนั้นมาเฮ็ดสี
โอ้ นี่
อืม กันลุยแล้วนะคะตอนนี้ มันก็จะไม่ลุยด้านข้าง ตรงนี้
เนี่ยตัดสายหมดดิ
เนาะเอามันมาสิลุยออกตินะ
ออกดอก
ฮะ
ตัดสันเห็นวะ
บ่ลุยดอก
อืม เขากันลุยแล้วมาสิลุยเลย
อย่ารู้อี
นี่ก็เหลือของแม่ควานกันเดี๋ยวจะให้ ช่างเขาอันนี้ให้
ยังเรียน
ช่วงนี้แถวนี้เขาก็จะฮิตกันมาตัด
โอ้มันคือนุ่งอยู่ติบัดนี้
อ่าชุดชาวกวยนะคะชุดชาวกวย
ยังไง
มันคือนุ่งอยู่ติมันคือบ่ไหลออกติ
เขามีวิธีนุ่งตัวยาย
<laughs>
<laughs> มันมันมืนมันบ่ยาย
อืม
มันสิบ่ไหลแล้วนะมืน
โอ้ยมันบ่ได้แล้วมันหลุดออกหมดแล้วนี่
ฮะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะนู่นเห็น
มันละหมื่นเนาะมันสินุ่งอยู่บ่
มันพักพวกเขาตัวนี้
ไหมพื้นใหญ่มาก
เขาเขานั่นตัวเขามัดนี่ก่อนนี่
มันสินุ่งอยู่บ่เนาะ
อืม
เขามัดกลางแล้วเขาก็สิหมุนหมุนหมุนแล้วก็สิมา
อืม อันนี้เป็นผ้า
เกี่ยว
มันจะสิ
กระเนียวไว้โจงกระเบน
เกี่ยวดาก
เมนเวลาเขาขึ้นเส้นประกำ
ค่ะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์
เพราะว่ามันเส้นประกำมันต้องขึ้นมูนี่
กดแชร์กดซับสไครบ์
อืม
กดกระดิ่งกดติดตามไว้ด้วยนะคะ
เส้นประกำสร้าง
หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ
หรือว่าเขาสิเอาเคยเอา